สวัสดีครับ อยู่กับผม นายทักษ์ดนัยรสชาติ ที่นี่โรงเรียนละลมวิทยา ตั้งอยู่ที่ สี่สิบเก้า หมู่ สี่ บ้านโกแดง ถนนละลมเสเปรย ตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บนเนื้อที่ ห้าสิบเก้า ไร่ สาม งาน เก้าสิบ ตารางวา พื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ทำอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ณ แปลงเกษตรสาธิต โคกหนองนาโมเดล วิถีพอเพียง
คือจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์วัฒนธรรม วิธีการทำนาแปลงเกษตรอินทรีย์ ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มุ่งให้นักเรียนร่วมกันทำหน้าที่ เป็นจิตอาสาสร้างสุขภาวะ ตามความชอบและสนใจ ลงมือทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ลดปัญหาการใช้เวลาว่างที่ไม่เกิดประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบูรณาการ ประสานสู่การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด และโรงเรียน นำสู่การจัดกิจกรรมในการเสริมสร้างสุขภาวะ ด้วยการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่สร้างสรรค์ตามความชอบและความสนใจ ให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้ลงมือปฏิบัติอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรม ภายใต้การดูแลจากคณะครูที่ปรึกษา โดยการนำของนักเรียนจิตอาสาทำนาแปลงอินทรีย์ รวมกลุ่มกันเปิดรับสมาชิก เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติในคาบลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมสร้างสุขภาวะ และในคาบว่าง โดยมีพื้นที่แปลงเกษตรสาธิต โคกหนองนาโมเดลวิถีพอเพียง เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการลงมือทำกิจกรรม ในโครงการอริยเกษตรสืบสาน รักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง โดยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ทุกครั้งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต ทุ่งนาจะเต็มไปด้วยสีสันปอเทือง ปลูกเพื่อบำรุงดิน เมื่อต้นเต็มที่ออกดอกเบ่งบานสีเหลืองสวยงามอย่างที่เห็น ทุกฤดูทำนาจะทำการไถกลบทุ่งปอเทือง ให้เป็นปุ๋ยสำหรับพืชการเกษตร แปลงนาสาธิตโคกหนองนาโมเดลวิถีพอเพียงแห่งนี้ ปลูกข้าวแบบปักดำ ด้วยการลงแขกดำนา และเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยการลงแขกเช่นเดียวกัน กิจกรรมลงแขกดำนาเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังสามารถช่วยสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันได้อีกด้วย การควบคุมโรคในแปลงนาถือเป็นปัจจัยสำคัญในการทำนา ผมใช้วิธีการปลูกพืชขับไล่แมลงบนคันนาทองคำ เช่น ตะไคร้หอม และพืชชนิดอื่นๆ ที่มีกลิ่นฉุน หากมีความจำเป็นให้ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ เช่น สะเดา ข่า ตะไคร้หอม ใบแคฝรั่ง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ให้นำมาตากบนลานตากข้าว เพื่อทำการลดความชื้น ใช้พลังงานจากธรรมชาติ ลดความชื้น จึงนำมาบรรจุลงกระสอบ จากนั้นนำกระสอบข้าวที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว เก็บในสถานที่ที่สะอาด ปิดมิดชิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อน ในการทำโครงงานเราได้นำหลักธรรมทางศาสนา สังคหวัตถุสี่ หนึ่ง ทานคือการให้ สอง ปิยวาจา คือการใช้คำพูดสุภาพ สาม อัตถจริยา คือการขวนขวายประพฤติตน สี่ สมานัตตา คือการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย เพียงแค่นี้เราก็จะได้ข้าวพันธุ์ดี ข้าวอินทรีย์ ส่งมอบความสุข สุขภาพที่ดีให้คนที่คุณรัก ในโอกาสนี้ ขออัญเชิญพระราชดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนหนึ่ง ความว่า การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นตอน ต้องสร้างพื้นฐาน คือความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่ เป็นเบื้องต้นก่อน โดยวิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อได้พื้นฐานมั่นคง พร้อมพอควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้าง ค่อยเสริม ความเจริญ และฐานะเศรษฐกิจ ขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป คณะผู้จัดทำขอขอบคุณครับ